อืม
ค่ะ
คือกล้องจะได้
ดูข้าวโพดนะคะ มาแล้วเราตามมาถึงเจ้าของไร่ข้าวโพดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่มงคลพี่ยุพา
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ อันเนี้ยอย่ามาถามนี่แหละความประทับใจที่ถือในมือเนี่ยค่ะ พี่มงคลเป็นยังไงมั่ง
ก็ประทับใจครับ ถึงได้ ใช้มาตลอดนะ
ใช่
พอพอรู้ว่า บริษัทออกตัวนี้มาก็เริ่มใช้มาเลย แล้วก็ประทับใจเรื่อยมาเนี่ย เพราะว่า ส่วนที่ใช้ก็คือใช้น้อย
เมื่อก่อนเราใช้โสมแดงก็ต้องใช้เยอะ
แล้วก็ เข้มข้นดี
อืม ก็เราเราใช้โสมแดงมาก่อนอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่
ค่ะควิกออกมานี่ใช้เท่าไหร่คะพี่มงคล
ใช้ฝาเดียวเนี่ยสองนะ
ใช้ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรน่ะ
ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรมันครึ่งเนาะ
ครึ่งหนึ่ง
แล้วเป็นไงมั่ง
ก็ ผลผลิตก็ที่เห็นเห็นเนี่ย
เอาเอาเอาอยากอยากได้ฟังเสียงจากความประทับใจจริงๆอะค่ะ
ก็ เรียกว่าก็ประทับใจมากอะที่ใช้ ฟิกตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่า ดูกับที่ข้างเคียงแล้วมันมันต่างกันน่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ก็เรียกว่าประทับใจแล้ว
ต่างต่างต่างยังไงพี่
คือ
เราเห็นฝักมันเนาะ
อ่า แล้วมันจะออกทุกต้น
ออกทุกต้นด้วย
นะขนาดเนี่ยขนาดต้นเล็กๆนี่ยังออกเลย
มีหมดเลย
ของของที่อื่นเขายังไม่ออกกันเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่แต่เราใช้อันนี้แล้ว
อ่ะเราเราตามพี่ยุพาไปคุยไปด้วยก็ได้เลยค่ะพี่เนาะ
อืม อืม
ที่ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมต้นเล็กๆเนี่ยยังออกเห็นไหม
อ๋อ
อืม
ปกติเท่านั้นแล้วจะไม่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 ออกนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อไม่ออก
อ่า
อืม
อันนี้ก็คือเพิ่งใช้ไปสามครั้ง
โอ้ย
ฉีดไปแล้วสามครั้งใช่ไหม
อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะ
นี่ฝัก
อีก
เบ่งอีกครั้ง
อีกสิบวันจะหักนี่ จะเร่งอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งสุดท้าย
อืม
ครั้งสุดท้าย
คือ ก่อนหักสิบวัน
ครับ
เราฉีดครั้งสุดท้าย
ครับ
และใช้เท่าเดิมไหมคะ
ใช้เพิ่มอะ
ส่วนผสมก็คือ
เพิ่มอีกเท่าตัวเลยเอาให้อัด
สองร้อยเท่ากับสองร้อย
อัดให้เต็มที่ไปเลย
โอ
เราจะเบ่ง
้
จะเบ่งจะเบ่งถึง
เม็ดมันจะ เม็ดมันจะใหญ่
ปีปีที่รอบที่แล้วเนี่ยคือทำแบบนี้แหละ
ค่ะ
พอเบ่งครั้งสุดท้ายเนี่ยเปลือกนี่แตกเลยนะ
อืม
เบ่งเปลือกแตกเลย
อืม
เออ
เม็ดมันจะใหญ่
ค่ะ
เออ
แต่ไม่เสียใช่ไหมข้าวโพดนี่เนาะเขาเรียกข้าวโพดอะไรพี่มงคล
ไม่เสียไม่เสียเปลือกเปลือกเนี่ยจะอ้า อันนี้หวาน
แวนห้าหก
ห้า ห้าหก
หวานหวานห้าหก
ครับ
อืม
อ๋อเขามีชื่อพันธุ์นี่เขาด้วยใช่ไหม
อืม
อันนี้เราส่งโรงงานเนาะ
ส่งโรงงานฮะ
โอ้พี่ยุพาดูสิผักเยอะจัง
อืม
สุดยอดสุดยอด
ของพี่ทำกี่ไร่นี่
อันนี้สี่ไร่
ผืนนี้มีอยู่ ช่วงชุดชุดเดียวกันนี่คือสี่ไร่แล้วก็ช่วงโน้นอีกสองไร่
เออ กี่ไร่ อ๋อ
ชุดเล็กอีกสองไร่
ประทับใจไหมพี่ยุพา
เนี่ยประทับใจอันนี้เนี่ย
อืม
ประทับใจอันนี้แหละอัน
ควิกนี่แหละมันดีกว่าโสมแดงหน่อยตอนที่ว่าเราใช้ปริมาณน้อยไง
อ๋อ
อ๋อค่ะ คุณภาพรู้สึกว่าได้ใจอยู่แล้วเนาะ สุดยอดสุดยอด สวยจริงๆ
อ้าวประทับใจ ยกโป้หน่อยดิ
เย
เออ้
อ่านี่อันนี้อันนี้คนถือร่ม
เออ
เออสุดยอดขอบคุณค่ะพี่พี่มงคลพี่ยุพา
ครับ
จ้ะถ้ายังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวมาแวะอีกแวะติดตามอีกค่ะพี่ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ
ครับครับ ยินดีต้อนรับครับ